กลับมาช่วงนี้ติดตามกันต่อนะคะกับกรณีของบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรจากประเทศนิวซีแลนด์ที่ไม่สามารถนำมานับรวมกับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ทันเวลานะคะล่าสุดเองที่ประชุมกกต.ก็มีมติออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะคะว่าบัตรจำนวนนี้เนี่ย 1,542 ใบเนี่ยนะคะจะถือว่าเป็นบัตรที่ไม่สามารถนำไปนับคะแนนได้นะคะเพราะว่ามาไม่ทันนับในวันที่ 24 มีนาคมค่ะ
ครับ
โดยหลังจากนี้จะนำบัตรไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นการทำลายบัตร อย่างไรก็ตามบัตรทั้งหมดนั้นกกต.ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะว่าถูกลงคะแนนไปให้ผู้สมัครพรรคใดท่านใดบ้าง ซึ่งตอนนี้กกต.ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อจะหาผู้รับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันกระทรวงต่างประเทศก็ออกแถลงนะครับแสดงความเสียใจในการนำบัตรส่งให้กับกกต.นับคะแนนไม่ทันเวลานะครับโดยใจความสำคัญเนี่ยบัตรมาถึงที่สุวรรณภูมิช่วงประมาณ 20:50 ของคืนวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมโดยเวลาดังกล่าวเกิดจากเวลาที่การขนส่งบัตรเลือกตั้งซึ่งได้ลงคะแนนไปแล้ว กระทรวงการต่างประเทศได้มีการหารือทำงานทั้ง3ฝ่ายก็คือฝั่งของกกต.แล้วก็ไปรษณีย์ไทยได้รับแจ้งเป็นการภายในจากทั้ง2หน่วยงานว่าไม่สามารถจะจัดส่งบัตรเลือกตั้งจากประเทศนิวซีแลนด์กระจายไปตามเขตเลือกตั้ง350เขตได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้ไม่สามารถส่งบัตรไปนับรวมกับแต่ละเขตในคืนวันที่ 24 ได้นั่นเองนะครับ
นี่แหละก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ล่าสุดนะคะมีท่าทีจากทางคนไทยที่อยู่ในนิวซีแลนด์ค่ะแสดง จุดยืนนะคะผ่านเพจสมาคมคนไทยในนิวซีแลนด์ Thai People All Around New Zealand ค่ะโดยโพสต์ข้อความระบุว่าเชื่อว่าคนไทยในนิวซีแลนด์หลายคนคงโกรธสับสนงุนงงตกใจเสียใจกับข่าวนี้ไม่น้อยแต่ละคนเนี่ยอุตส่าห์ตื่นตัวเตรียมการลงทะเบียนทั้งทางไปรษณีย์ไปเลือกตั้งด้วยตัวเอง
ครับ
มีการประกาศชวนเพื่อนๆในกลุ่มต่างๆให้ไปเลือกตั้งใครโพสต์อะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะทุกคนจะมาช่วยกันตอบระหว่างเลือกตั้งก็เตือนกันด้วยว่าใกล้จะหมดเขตแล้วนะกาแล้วส่งได้แล้วเตือนกันทุกวันไม่น่าเกิดเหตุแบบนี้เลยเสียความรู้สึกมากแม้ว่า
อืม
1,500 เสียงนี้จะไม่มีผลกระทบกับผลเลือกตั้งที่ออกมาแล้วแต่ความรู้สึกที่ได้รับคงหงุดหงิดหัวใจไม่น้อยการเลือกตั้งของนิวซีแลนด์ปกตินั้นการเลือกตั้งนอกเขตแบบนี้เขาจะกำหนดไว้แล้วว่าบัตรที่ลงเลือกตั้งนอกเขตจะต้องส่งไปแต่ละเขตหลังเลือกตั้งใน7วันจะนับว่าเป็นบัตรดีแล้วเอาไปนับคะแนนเสียงได้โดยรวมแล้วก็คือเสียความรู้สึกกับคุณแชมป์
นี่นะครับเป็นการแถลงออกมาผ่านทางเพจสมาคมคนไทยในนิวซีแลนด์แต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมทีมข่าว นิว18 นิวข่าวค่ำของเราติดต่อพูดคุยกับหนึ่งในคนไทยที่อยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วก็
ได้เลือกด้วย
อยากจะไปเลือกตั้งแล้วเขาก็ไปใช้สิทธิ์แต่สุดท้ายเป็นหนึ่งใน 1,542 ใบที่ตอนนี้ไม่ถูกเอามานับเป็นคะแนนเสียงเนี่ยนะครับเราร่วมพูดคุยกับทางคุณอรรถภูมิรู้ทำนองหรือว่าคุณเบนตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ได้ยินชัดเจนนะครับตอนนี้ที่นิวซีแลนด์เวลากี่โมงครับเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ
ตี
ตีหนึ่งนะครับผม
ตีหนึ่งนะฮะรบกวนเวลาด้วยอยากจะทราบถึงความรู้สึกก่อนเลยครับเพราะว่าล่าสุดที่ไทยช่วงประมาณเย็นๆที่ผ่านมากกต.เพิ่งจะแถลงไปนะครับเขาบอกว่า
ครับ
1,542 ใบที่คนไทยที่นิวซีแลนด์เลือกตั้งกันมาไม่ได้เรียกว่าบัตรเสียแต่เรียกว่าเป็นบัตรที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้รู้สึกยังไงครับ
คืออย่างแรกก่อนอื่นนะฮะตอนที่ได้ข่าวตอนแรกว่าบัตรไม่ถึงเนี่ยฮะก็รู้ส
อืมึ
กเสียใจเหมือนกันรู้สึกเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างจะมีการคาดหวังเพราะว่าเรารอที่จะเลือกตั้งมา8 ปีนะครับผม
ครับ
ค่ะ
และจากที่ครับผมแล้วก็จากที่ได้คุยกับเพื่อนๆที่แบบว่าที่เลือกตั้งมาเลือกตั้งด้วยกันที่นิวซีแลนด์นะฮะทุกคนก็ตั้งใจที่จะไปเลือกแล้วก็พยายามเดินทางไปเนื่องจากการเดินทางที่นี่ค่อนข้างลำบากใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเรานี่เราอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
ครับ
เราใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อ
ในวันหยุดของพวกเราเพื่อไปทำการเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งมันไม่เหมือนที่ประเทศไทยที่เราเดินจูงมือคุณแม่แล้วก็5 นาที10 นาทีเราถึงหน่วยทุกคนไปด้วยความตั้งใจจริงๆอะค่ะ
ครับ คือเห็นบอกว่าบางคนต้องลางานบางคนต้องขึ้นเครื่องบินข้ามเมืองเพื่อที่จะมาเลือกอันนี้จริงไหมฮะ
ครับแล้วก็ จริงครับถูกต้องครับเพราะว่าที่นิวซีแลนด์เรามีหน่วยเลือกตั้งไม่ได้มีทุกเมืองนะฮะ
อืม
สอง
อืม
สองรู้สึกว่าทางเกาะเหนือจะมีสองหน่วยคือที่นครเวลลิงตันแล้วก็ที่ออกแลนด์นะฮะ
หน่วย
ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่นอกเมืองหรือคนละเมืองก็ต้องเดินทางมา
ครับ
อาจจะต้องมีการเดินทางมากกว่าค่ะอาจจะแบบเพราะว่าบางคนเขาก็จะมีการส่งไปรษณีย์ไปเนาะแต่ว่าไปรษณีย์หลาย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหลายหลายคนเขาโดนตีกลับ
ครับ
ตลอดเนี้ยค่ะเขาโดนตีกลับหลายคนมากซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเริ่มกังวลแล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราหรือเปล่าที่โอ๊กแลนด์
อืม
คือจดหมายไม่ถึงนะฮะ
อืม
อ่าใช่จดหมายโดนตีกลับ
บางทีก็ไม่มีมาไม่ถึง
อ๋
ครับ
ไม่มีจดหมาย
อ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างกรณีของทั้งสองท่านเนี่ยนะคะคือเรียกได้ว่าอยู่ ใช้วิธีเดินทางเนี่ยค่อนข้างยากลำบากไหมคะในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะค่ะ
สำหรับผมเนี่ยคืออยู่ในออกแลนด์ในเมืองในตัวเมืองออกแลนด์ใช่ไหมฮะก็
อืมค่ะ
ครับ
ถามว่าไม่ลำบากเท่าไหร่ฮะแต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันต้องเดินทางห
ใช้เวลา
ลายต่อนะครับเพราะว่าการเดินทางที่ไม่ค่อยสะดวก
อืม
ค่ะคือทราบว่าที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเขาชี้แจงเนี่ยจะเป็นกรณีของที่เวลลิงตันที่จะต้องส่งมาที่โอ๊กแลนด์นะคะระยะทางเนี่ยมันลำบากไหมคะถ้าเป็นกรณีของที่เวลลิงตันน่ะค่ะ
นะครับ
ไม่เลยค่ะ
ไม่ลำบากครับผม
มี flight ทุกวันนะคะจริงๆแต่จาก
อื
อืม
ม
ที่รู้ข้อมูลมาเหมือนมัน stuck อยู่ที่โอ๊กแลนด์
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการชี้แจงจากทางสถานทูตตรงที่กงสุลของเวลลิงตันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกอย่างเหมือน process มันค่อนข้างเรียบร้อยดีและมีการชี้แจงเรียบร้อยซึ่งมันไม่น่าจะ
อืม
เป็นผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลยอะ
คือจากที่ทราบจากที่ติดตามข้อมูลนะฮะจากที่ติดตามข่าวก็คือว่า
ค่ะ
ทางบัตรเลือกตั้งน่ะถึงไทยแล้ว
แต่ไม่มีใครมา
ครับ
แต่
รับเรา
ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับบัตรนี่ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะอย่างนี้เราคิดว่าเราจะมีการรวมตัวกันเพื่อแสดงท่าทีอะไรฝากมาถึงประเทศไทยไหมคะเพราะว่าแต่ละคนเองก็ตั้งใจจริงๆแม้จะเป็นแค่ 1,542 เสียงอะค่ะ
ถ้าทำอะไรสักอย่างได้ก็คิดว่าอยากจะทำเหมือนกันมันมีความไม่โปร่งใสที่ชัดเจนมากเหมือนเราได้รับความไม่ยุติธรรมให้เปลี่ยนเป็นความยุติธรรมซึ่งมันไม่มีใครพวกเรา 1,500 กว่าคนไม่มีใครผิดเลยอะค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
คือคนตั้งใจมากจริงๆยอมลางานยอมหยุดยอมเสียเวลาพักผ่อนของตัวเองเพื่อไป ยืนหยัดสิ่งหนึ่งเสียงของพวกเรากับประชาธิปไตยที่เราควรได้มา
อืม
ค่ะ
คืออย่างบางคนที่ผมคุยนะฮะเขาต้องปิดร้านหรือไม่ก็ต้องลางานหรือแบบ
เลือก
หยุดไปเลยครับเพื่อไปเลือกตั้ง
อืม
ครับ
เพราะมันต้องเดินทางใช้เวลา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
คือ
มี
ครับ
ครับผม
คือบางฝ่ายบางคนเขาก็บอกว่าในการทำงานทุกอย่างมันสามารถที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้เราพอที่จะให้อภัยแล้วก็เข้าใจในเหตุผลที่กกต.อธิบายได้ไหมฮะ
จริงๆ
ไม่เลยค่ะ
ครับจริงจริงๆนะฮะคือทุกอย่างมันเกิดผิดพลาดได้อยู่แล้วฮะแต่ว่าแนวทางในการแก้ไขของกกตตอนนี้มันไม่ชัดเจนนะฮะ
อืม
ซึ่ง จริงๆมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วว่าบัตรเลือกตั้งนี่ผมไม่แน่ใจนะจากที่ศึกษามาก็คือ
ครับ
มันก็มีสิทธิ์นำไปนับได้แต่คือการแก้ไขของกกตมันไม่ชัดเจนมันไม่เป็น
ค่ะ
อืม
ธรรมสำหรับเสียงอาจจะเป็นแค่เสียง1,500เสียงฮะ
อืม
ครับ
แต่ว่า ทุกคนก็คาดหวังในเสียงตัวเองที่จะแสดงพลังในความเป็นคนไทยฮะ
อืม
แสดงว่าตอนนี้ทุกคนต้องการให้ 1,542 ใบที่ส่งมาถึงกกต.แล้วนับเป็นบัตรดีแล้วก็เอาคะแนนกระจายไปแต่ละเขตถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันน่าจะเป็นบัตรดีทุกใบเพราะว่า
คือ ครับผม
ค่ะ
อย่างพวกเราเข้าใจเนอะแบบโอ้ต้องการให้ตรงช่องตรงนู่นนั่นนี่เรามีความเตรียม
อืม
อืม
พร้อมกันอย่างดีระหว่างที่เรารอคิวเพื่อจะไปทำการเลือกตั้งในคูหา
ค่ะคือ
แล้ว
เชิญค่ะ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าจริงๆกกต.ควรออกมาชี้แจงด้วยเหตุผลว่าเพราะอะไรเพราะว่าทางกงสุลไทยเนี่ยชี้แจงเรียบร้อยแล้วทางการบินไทยก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่า ของถูกส่งถึงก่อนกำหนดจริงๆแต่ว่าไม่มีคนมารับ
อืม
เพราะนั้นจริงๆกกต.ควรใช้ตรงนี้ค่ะในการชี้แจงตัวเองเพราะว่าเขาถูกกล่าวหามาหลายหลายอย่างมากคือควรทำให้ดูแบบ
อืม
ให้มันชัดเจนให้มันกระจ่างนะครับผม
ชัดเจนใช่
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่
คือจากที่
ค่ะ
เนี่ยเห็นทั้งสองท่านบอกว่าทุกคนตั้งใจจริงๆคืออยากรู้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สำหรับคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะสำคัญขนาดไหนทำไมถึงต้องยืนยันว่าเสียงของคุณมีความหมายคะ
อย่างมีความหมายเนาะ
คือตอนนี้เอาง่ายๆว่าทุกคนรู้สึกว่าประเทศเราไม่ก้าวเดินเท่าไหร่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรก็ช่างคือเราต้องการที่จะเลือก ผู้นำที่มาจากที่เราต้องการเลือกกันเองเนาะ
คือ
อืม
ใช่
มันคือสิทธิ์ของเราอ่ะหนึ่งสิทธิ์
อืม
เออ
เหมือนเรามีสิทธิ์ได้ทำอะไรสักอย่างแล้วเราตั้งใจไปทำอะไรสักอย่างสิทธิ์นั้นเราก็ควรจะถูกยอมรับไม่ใช่ถูกว่ายัดเยียดให้มันกลายเป็นความผิดหรือว่า
ค่ะ
ถูกเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ของเราอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนโดนลิดรอนโดยไม่ชอบธรรมอย่างรุนแรง
ถึงจะเสียงของเราอาจจะไม่ได้คนที่เราเลือกคนที่เราเลือกอาจจะไม่ได้เป็น
เยอะนะ
ไม่ได้รับเลือกหรืออะไรก็คืออย่างน้อยเสียงของเราก็ควรจะได้การได้นำไปนับเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
และจากการคุยกับเด็กรุ่นใหม่เลยฮะเด็กน้องๆที่มาทำงานที่นี่ครับเป็น
ใช่
new voter ครับก็รู้สึกผิดหวัง
ครับ
คือเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้เขามีความตื่น เขาเรียกว่าตื่นตัวหรือว่าไงมีความ สนใจในเรื่องของการเมืองมากๆเพราะว่าเขาคิดว่า
มันคืออนาคตของเขา
อนาคตในประเทศของเขาจะเป็นยังไง
ครับ
จากที่ผมคุยกับน้องนักศึกษาเพิ่งจบใหม่นะเขามาเรียนภาษาที่นี่ฮะ คือเขาก็คาดหวัง มากที่จะเลือกตั้งครั้งนี้
อืม
ผมก็เลยสัมภาษณ์เขาคือคุยกันมันก่อนว่ารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่า เหมือนว่าการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่ในบ้านในประเทศเราอ่ะมันไม่ชัดเจนแล้วก็ คือปัญหาน้องเขาบอกว่าปัญหาแค่นี้ปัญหาเล็กมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่นะฮะ
ครับ
ปัญหาเล็กๆคุณยังไม่สามารถหาทางออกที่ดีที่มันดีได้ทำให้ทุกฝ่ายพอใจได้แล้วปัญหาใหญ่ๆคุณจะมา
แก้ไขให้เราได้ยังไง
แก้ไขให้ประเทศเราได้อย่างไรอันนี้คือเสียงของเด็กเด็กที่
อืม
New Vote นะครับ New Voter นะ
ครับ
ใช่นิวเนี่ยนี่คือเขาค่อนข้างกระตือรือร้นมากอย่างมีน้องคนหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ประเทศไทยมานานมากแล้วค่ะและเป็นครั้งแรกของเขาที่จะได้ใช้สิทธิ์เขาก็มาปรึกษาว่าเอ้ยต้องไปไหมต้องทำไหมซึ่งเราบอกว่าเราควรต้องทำนะ
ใน ครับ อืม
น้องก็ ใช้แบบโหวตผ่านไปรษณีย์เนาะ
ไปรษณีย์ใช่ครับ
ใช่แล้วน้องส่งแบบว่าไอเราก็ถามว่าเอ้ยจะไปที่หน่วยเลือกตั้งกันไหมน้องบอกอ๋อเราส่งไปรษณีย์กลับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือความตื่นตัวที่เราเซอร์ไพรส์
คือ
อืม
มากว่าเฮ้ยเขาตื่นตัวว่ะเข
ครับ
ค่ะ
าตั้งใจจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีน้องอีกคนหนึ่งคือจดหมายเขาไม่ถึงถูกตีกลับ
ค่ะ
น้องเขาก็เลยตามไปที่
ไปหน่วย
หน่วยเลือกตั้งเลยเพื่อไปขอเลือกตรงนั้นเลย
ใช่แ
ใช่แล้ว
อืม
ล้วเขาก็ได้เรื่องนะได้จดหมายตรงที่โดนตีกลับ
ก็คือเขาก็ตั้งใจได้เลือก
ค่ะ
ก็คือเพราะว่าทางกงสุลไทยทำงานดีนะคะแล้วทุกท่านก็มาจากทางเวลลิงตันเลยแล้วก็
ก็เลยเลือก
มาช่วย support ตรงนี้ดีมากเพราะอย่างกรณีน้องที่บอกว่าไม่ได้รับจดหมายเนี่ยเขาก็ได้ซองของเขาคืนมานะเราไปแจ้งชื่อแล้ว
ค่ะ
ครับ
เขาก็หามาให้แล้วก็ทำการโหวตติดซองเรียบร้อยปกติส่ง
อืม
ครับเขาก็
อา
แค่เราติดอยู่ที่ไทยแบบไปไม่ถึงแค่นั้น
ค่ะ
ครับผม
แล้ว
ชัดเจนนะคะ
ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นอีก2 เสียงที่สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ